รับสมัครพนักงานทำความสะอาดค่ะ สวัสดีค่ะชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานทำความสะอาดนะคะ ประจำสถาบันการบินพลเรือนค่ะ ติดกับ บี ที เอส หมอชิต รายได้ สามร้อยสามสิบเอ็ด บาท ถึง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะคะ เพื่อนๆที่สนใจงานพนักงานทำความสะอาดค่ะ ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลย บริษัท ซี ซี เอส จำกัดค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานทำความสะอาดจำนวน สิบ อัตรานะคะ ทำงานประจำที่สถาบันการบินพลเรือนค่ะ ติดกับ บี ที เอส หมอชิต แล้วก็กรมการขนส่งทางบกจตุจักรกรุงเทพนะคะ เวลาทำงานค่ะ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น วันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันเสาร์และวันอาทิตย์เข้างาน เจ็ดโมงเช้าเลิก สี่โมงเย็นนะคะ ค่าแรงวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันละ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนค่าแรงวันเสาร์อาทิตย์วันละ สามร้อยสามสิบเอ็ด บาท เบี้ยขยัน สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า แปด แปด ห้า ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า แปด แปด ห้า ค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ